วัยรุ่นวัยทำงานหรือแม้กระทั่งสูงวัยนะครับใครที่มีปัญหาปวดคอบ่าไหล่คอยื่นไหล่ห่อหลังค่อมเดี๋ยววันนี้ต้องดูให้จบนะครับ
ครับเดี๋ยวนี้เราไปลุยกันเลยนะครับ
ขอขอบคุณที่เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งกับพวกเราชาวชวนฟิต Power Bank Fitness เชียงใหม่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมหมอเฟรมชวนฟิตนะครับเป็นแพทย์เฉพาะทางด้านโรคกระดูกข้อต่อและกล้ามเนื้อวันนี้อยู่กับ CEO คนเดิมเลยนะครับ
ครับผมก็แบงค์คอแบงค์นะครับเหมือนเดิมนะครับ
ครับก็วันนี้นะครับจะเป็นคอนเทนต์ที่เราตั้งใจทำนะครับเพราะว่ามันมีปัญหาหนึ่งครับที่พบในปัจจุบันเจอเยอะมากๆเลยนะครับมีปัญหาปวดคอบ่าไหล่คอยื่นหลังค่อมไหล่ห่อนะครับซึ่งถ้าถามว่าเกิดจากอะไรนะครับก็พบว่าจริงๆแล้วเกิดจากพฤติกรรมของเราครับนั่งทำงานนานๆนั่งก้มเล่นมือถือนานๆนะครับหรือแม้กระทั่งเรื่องของการนอนดูซีรีส์นอนเล่นมือถือก็จะทำให้เรามีปัญหาปวดคอบ่าไหล่ได้ครับซึ่งเดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาทั้งเช็คแล้วก็หาทางแก้กับ CEO คนนี้นะครับ
โอเคสบายมากครับเดี๋ยวนี้จัดให้เลยนะครับ
โอเคครับมาเริ่มกันที่การเช็คก่อนนะครับว่าเรามีปัญหานี้หรือเปล่านะครับขอพี่แบงค์
ครับผม
หันข้างนิดนึงครับเริ่มจากพยายามยืนตัวตรงก่อนนะครับหลังจากนั้นเราลองเช็คดูนะครับว่าถ้าใครปกติแบบนี้นะครับก็คือจะมีหูไหล่ สะโพกแล้วก็ส้นเท้าอยู่ในเส้นเดียวกันนะครับอันนี้ถือว่าปกตินะครับมาดูกันที่ตัวอย่างความผิดปกติกันบ้างนะครับเอ้าหน้าคุ้นๆไหมครับยืนตรงๆหน่อยครับยืนตรงๆหน่อย <laughs> โอเคครับคนที่ผิดปกตินะครับจะมีใบหูหัวไหล่ไม่อยู่แนวเดียวกันนะครับจะลักษณะยื่นไปด้านหน้าอย่างนี้นะครับแต่เดี๋ยวเราจะให้อาจารย์แบงค์ของเรานะครับจัดให้หมอพิมพ์แบบตรงไปตรงมาเลยนะครับ ก่อนที่เราจะเริ่มออกกำลังกายนะครับขอให้ความรู้นิดนึงนะครับง่ายๆนะครับปัจจุบันนะครับคนเรามักจะมีรูปร่างที่เป็นแบบนี้ครับก็คือคอจะยื่นไหล่จะห่อแล้วก็หลังจะค่อมนะครับสาเหตุเกิดจากกล้ามเนื้อของเรามันไม่สมดุลกันครับเกิดจากการที่เราใช้พฤติกรรมที่ผิดนานๆนะครับแล้วทำให้กล้ามเนื้อของเราส่งไปยังสมองครับทำให้สมองของเราจดจำว่าท่าทางของเราต้องเป็นแบบนี้มาเลยทำให้ท่าของเราปัจจุบันเป็นแบบนี้นะครับโดยวันนี้ครับเราจะมาแก้ที่อะไรบ้างนะครับอันที่1ครับกล้ามเนื้อไหล่ช่วงนี้นะครับกล้ามเนื้อช่วงอกเนี่ยนะครับจะมีอาการตึงนะครับเราจะพยายามยืดนะครับเพื่อให้กล้ามเนื้อตรงนี้คลายนะครับในขณะเดียวกันเองเราจะมาบริหารกล้ามเนื้อหลังส่วนนี้นะครับเพื่อให้กล้ามเนื้อหลังส่วนนี้ช่วยในการดึงให้เราไม่หลังค่อมนะครับในขณะเดียวกันกล้ามเนื้อคอบ่าไหล่ตรงนี้นะครับของเราจะค่อนข้างตึงเราจะทำให้กล้ามเนื้อคอบ่าไหล่ตรงนี้ของเรายืดคลายมากขึ้นแล้วบริหารกล้ามเนื้อคอส่วนหน้านี่นะครับกล้ามเนื้อคอส่วนลึกจะเป็นการบริหารให้คอเรากลับมาอยู่ที่เดิมนะครับสุดท้ายแล้วนะครับการบริหารจะทำให้สมองกับกล้ามเนื้อของเราจดจำนะครับว่าร่างกายของเราควรเป็นแบบนี้เพราะฉะนั้นอาการปวดคอบ่าไหล่อาการ officesyndrome หรือแม้กระทั่งอาการปวดตึงศีรษะของเราก็จะดีมากขึ้นเลยนะครับมาเริ่มมาที่การวอร์มกล้ามเนื้อให้ร่างกายผ่อนคลายแล้วกระตุ้นการไหลเวียนของเลือดให้สดชื่นก่อนนะครับเริ่มครับมาเริ่มที่ท่าแรกนะครับยืนตัวตรงครับหลังจากนั้นเอนคอมาด้านขวาครับ กลับมาที่เดิมเอนคอไปด้านซ้ายครับ ทำทั้งหมด10ครั้งนะครับ ห้ามโกงยักไหล่นะครับ โอเค
โอ้
สบายครับสบายครับ
สบายเลยครับ
ต่อไปท่าที่2นะครับ ก็จะเป็นการหมุนคอครับ ค่อยๆหมุนช้าๆนะครับ ไปด้านซ้ายให้สุดนะครับ หลังจากนั้นหมุนมาด้านขวาให้สุดนะครับ ช้าๆนะครับ ไปครับ โอเค กรอบแกรบกรอบแกรบไหมครับพี่แบงค์
กรอบเลย
<laughs> ท่าสุดท้ายนะครับ เดี๋ยวเรามาหมุนหัวไหล่ก่อนนะครับ ให้คอบ่าไหล่เรากระตุ้นไปพร้อมๆกันก่อนนะครับ หมุนไปด้านหน้าอย่างนี้นะครับ 10 ครั้งครับ พร้อมนะครับ พร้อมนะครับ พี่แบงค์สอนนะครับ
พร้อมลุยครับร้อนแล้ว ครับก็สำหรับท่าที่1นะครับเราจะยืดบริเวณนะครับบ่ากับคอตรงนี้นะครับวิธีการนะครับก็คือเราจะเอามือนะครับไขว้ไปทางด้านหลังนะครับลักษณะนี้แต่จุดที่ต้องระวังนะครับก็คือบริเวณของหัวไหล่ตรงนี้พยายามอย่าให้มันงุ้มมาทางด้านหน้านะครับดึงหัวไหล่เราไปทางด้านหลังไขว้แขนไปหลังจากนั้นนะครับ เราก็จะดึงคอนะครับลักษณะนี้อย่ากดแรงนะครับแตะเบาๆนะครับดึงไปทางด้านข้างนะครับการไขว้แขนเนี่ยจะทำให้เรารู้สึกตึงมากขึ้นนะครับเราก็จะค้างไว้นะครับ10 วินาทีนะครับหายใจเข้าออกปกตินะครับไม่กั้นหายใจนะครับ
กล้ามเนื้อส่วนนี้เองนะครับ ก็จะเป็นกล้ามเนื้อที่ทำให้เราตึงมากๆเลยนะครับ แล้วก็การที่เราไขว้แขนไปด้านหลังเนี่ยจะเป็นการที่เราช่วยในการยืดได้ดีมากกว่าปกตินะครับ
ครับพอครบ10 วิแล้วนะครับเราก็จะไปทำฝั่งตรงข้ามด้วยนะครับแต่มันจะไม่เท่ากันนะครับก็เหมือนเดิมนะครับไขว้แขนนะครับ ดึงหัวไหล่ไปทางด้านหลังนะครับเพิ่มความยืดเหยียดออกไปนะครับแล้วก็ดึงคอค้างไว้นะครับ10 วินะครับ
การฝึกในวันนี้นะครับ ขอเน้นย้ำเรื่องของการไม่กั้นหายใจนะครับ ค่อยๆหายใจสบายๆนะครับ ผ่อนคลายกล้ามเนื้อไปด้วยนะครับ 10
อ๋อโอเคโอ้
นะครับ โล่งเลยครับ
โล่งเลยนะครับสบายเลยนะ โอเคสำหรับท่าถัดไปนะครับก็จะคล้ายๆท่าเมื่อกี้นะครับแต่ต่างกันเล็กน้อยนะครับวิธีการก็เหมือนเดิมนะครับไขว้แขนนะครับไปทางด้านหลังนะครับบิดหัวไหล่ไปด้านหลังนะครับเพื่อให้กล้ามเนื้อช่วงบริเวณหน้าอกเรายืดออกด้วยนะครับหลังจากนั้นนะครับเราจะมองไปที่หัวไหล่นะครับฝั่งตรงข้ามนะครับของแขนนะครับ แล้วเราจะใช้มือนะครับดึงเบาๆนะครับเพิ่มการยืดเหยียดตรงนี้เข้าไปนะครับค้างไว้เหมือนเดิมนะครับ10 วินาทีนะครับหายใจเข้าออกเป็นปกตินะครับ
ลองจินตนาการว่าเรากำลังมองไปที่รักแร้ของเราก็ได้นะครับไม่ใช่แค่วัยรุ่นหรือวัยทำงานนะครับปัจจุบันผู้สูงอายุก็พบปัญหานี้มากนะครับเพราะฉะนั้นเองอยากให้สนใจที่จะบริหารกล้ามเนื้อเหล่านี้นะครับแล้วก็จะทำให้อาการปวดคอบ่าไหล่ต่างๆดีขึ้นนะครับ
โอเคเรียบร้อยนะครับสำหรับข้างนี้จบไปแล้วนะครับเราก็จะไปทำเหมือนเดิมนะครับอีกด้านหนึ่งนะครับเพื่อเป็นการเพิ่มสมดุลเข้าไปนะครับก็เหมือนเดิมเลยนะครับไขว้แขนด้านหลังนะครับบิดหัวไหล่ไปนะเป็นการยืดเหยียดหน้าอกออกนะครับแล้วก็มองเฉียงลงไปทางรักแร้ฝั่งซ้ายนะครับแล้วก็เช่นเคยนะครับ ดึงค
เราจะตึงบริเวณคอ
อบ่านะครับ
กับบ่านะครับ9 10
โอเค โอ้คอเบาละนะครับเบาเลยนะ
เบาเลยครับเบาเลยครับ
ครับผม
ตึงจัดเลยครับ ก่อนทำนี้ตึงจัดเลยครับ
ท่าถัดไปนะครับเราก็จะยืดกล้ามเนื้อนะครับบริเวณช่วงหัวไหล่นะครับแล้วก็ช่วง หน้าอกด้านหน้านะครับก็วิธีการง่ายเลยนะครับ เราแขนไปทางด้านหลังนะครับแต่ที่ต้องระวังนะในท่านี้ก็คือเราจะไม่เชิดอกขึ้นนะครับลักษณะนี้เนาะ นี่ทำให้เกิดอาการปวดหลังได้นะครับวิธีการคือเราจะต้องจมหน้าอกลงนะครับ ลักษณะนี้แล้วก็กางแขนออกไปนะครับทางด้านหลังครับท่านี้ก็จะค้างไว้ทั้งหมด10 วินะครับอีกอย่างหนึ่งนะครับที่ต้องระวังก็คือ เราจะไม่ไหล่ขึ้นอย่างนี้นี่ยิ่งไปเพิ่มปัญหาให้มันนะวิธีการคือกดไหล่ลงนะครับหน้าอกไม่เชิดขึ้นนะครับจมหน้าอกลงนะก็กางแขนออกนะครับ
เหมือนรับพลังเลยนะครับเนี่ย
โอ้โห รับพลังธรรมชาตินะครับ
9 10
โอเคโอ้
สำหรับท่านี้นะครับถ้าสมมติว่าใครต้องการเพิ่มให้มันยืดมากกว่าเดิมนะครับสามารถใช้กำแพงเป็นตัวช่วยได้นะครับวิธีการก็คือเอาแขนวางไว้ทาบข้างกำแพงนะครับ กดไหล่ลงมานะครับหลังจากนั้นก็ค่อยๆเอี้ยวตัวไปด้านหน้าเล็กน้อย เราจะรู้สึกตึงที่บริเวณหน้าอกแล้วก็หัวไหล่ด้านหน้านี้นะครับกดไหล่ลงแล้วก็ค้างไว้10 วินาทีครับ10แล้วก็ไปทำอีกข้างหนึ่งนะครับเมื่อกี้เรายืดเหยียดกับกล้ามเนื้อที่เราตึงแล้วใช่ไหมครับต่อไปเราก็ต้องมาปรับสมดุลเพื่อสร้างกล้ามเนื้อที่มันหย่อนให้แข็งแรงนะครับมันจะได้สมดุลพอดีกันเลยนะครับโดยกล้ามเนื้อมัดแรกนะครับที่เราจะมาฝึกกันก็คือกล้ามเนื้อคอด้านหน้านะครับวิธีการยังไงครับพี่แบงค์
ครับก็สำหรับท่านี้นะครับเรียกว่าชินทักนะครับก็ง่ายๆเลยนะครับเราจะดึงคางเราลงนะครับ ลักษณะนี้นะจับจุดไม่ถูกนะเอามือจับไปเลยนะครับระวังสิวขึ้นนะครับ โอเคกดลงนะครับ
เหนียงออกนิดหน่อยไม่เป็นไรใช่ไหมครับ
เหนียงออกเล็กน้อยไม่เป็นไรนะครับเราจะค้างไว้ลักษณะนี้10 วินาทีนะครับ
ข้อควรระวังนะครับเราจะไม่เงยหน้าหรือว่าก้มหน้ามากจนเกินไปนะครับให้มันอยู่ในลักษณะที่พอดีพอดีนะครับ
ครับผม
10 สามารถทำได้ 2-3 เซตนะครับ เซตละ 10 วินาทียิ่งทำยิ่งทำให้กล้ามเนื้อกับสมองจดจำได้เร็วนะครับท่าต่อไปนะครับจะเป็นการสร้างกล้ามเนื้อหลังแล้วเพราะเรารู้แล้วว่ากล้ามเนื้อหลังของเรามันหย่อนใช่ไหมครับ
ครับ
ใครที่ไม่มีอุปกรณ์นะครับสามารถใช้น้ำเปล่ามาแทนตุ้มน้ำหนักนะครับหรือว่าใครที่ยังเพิ่งฝึกใหม่ๆก็ไม่ต้องใช้เลยก็ได้นะครับใช้อากาศธรรมดาเนี่ยแหละครับวิธีการยังไงครับพี่แบงค์
ครับวิธีการนะครับก็เราจะ ยกแขนขึ้นมาลักษณะนี้นะครับโดยที่นะครับมือมันจะไม่ เทไปทางหน้าอย่างนี้นะครับให้อยู่อย่างนี้นะครับข้อมือกับข้อศอกตรงกันนะครับลักษณะนี้ข้อควรระวังอีกอันคือเราจะไม่ยักไหล่นะครับทุกท่าเนี่ยเราจะกดไหล่ไว้นะครับ เก็บหน้าอกเกร็งหน้าท้องไว้นะครับหายใจเข้านะครับหายใจออกแล้วบีบนะครับ โอเค หายใจเข้าหายใจออกนะครับ
จะรู้สึกเมื่อยๆที่ด้านหลังนะครับ
โอ้โหสุดยอดนะครับอันนี้เป็นกล้ามเนื้อ ที่เราไม่ค่อยได้ใช้งานนะครับ เป็นกล้ามเนื้อมัดเล็กมัดน้อยนะครับ โอเค
สำหรับท่านี้นะครับก็ให้รู้สึกเหมือนเรากำลังหนีบปากกาที่บริเวณกลางหลังตรงนี้นะครับ พี่แบงค์งอ แล้วก็ไปด้านหน้าครับ แล้วก็งอ อย่างนี้นะครับอันนี้คือถูกต้องนะครับให้เรามาโฟกัสที่บริเวณกลางหลังตรงนี้นะครับ
สำหรับท่านี้นะครับเราทำทั้งหมด10ครั้งนะครับเดี๋ยวเรามาทำพร้อมๆกันไปเลยนะครับ เหมือนเดิมนะครับ บีบเข้าไปนะครับ หายใจเข้านะครับหายใจออก เปิดหน้าอกออกนะครับ บีบกล้ามเนื้อบริเวณกลางหลังของเรานะครับ เช่นเคยไม่กด ไม่ยักไหล่ขึ้นนะครับกดไหล่ลงไว้นะครับ กี่ทีแล้วครับหมอเฟรม
5ครับ
<laughs> 6ครับ
เริ่มตึงครับเริ่มตึง
โอ้โห
การบริหารในวันนี้นะครับไม่ใช่แค่ปรับบุคลิกภาพของเราให้ดูดีขึ้นนะครับยังเป็นการแก้ปัญหาปวดที่ตรงจุดนะครับเพราะว่าสาเหตุหลักๆเราพบอีกแล้วครับมันเกิดจากการที่กล้ามเนื้อของเราไม่สมดุลนั่นเองนะครับการปรับสมดุลให้กล้ามเนื้อนะครับก็จะทำให้ร่างกายของเราท่าทางอาการปวดก็จะลดลงนะครับ 10
โอเค โอ้โห
ถึงแม้เราจะใช้น้ำหนักเบาๆนะครับแต่ว่าถ้าลองทำดูนะครับจะรู้เลยว่ามันช่วยกระตุ้นกล้ามเนื้อได้ดีมากๆนะครับเพราะว่ากล้ามเนื้อนี้คนส่วนใหญ่ปัจจุบันนี้แทบจะไม่ใช้แล้วเนาะ
ใช่แล้ว ถูกใช่ครับ
ถ้าต่อไปเราจะใช้น้ำหนักกันอยู่นะครับ
โอเคได้เลยนะครับก็ต่อเนื่องจากท่าเมื่อกี้นะครับที่เริ่มจากตรงนี้ใช่ไหมครับง่ายๆเลยนะครับดึงข้อศอกนะครับลงมาชิดกับข้างลำตัว ลักษณะนี้นะครับโดยที่ไหล่ไม่ห่อเหมือนเดิมนะครับดึงไหล่ไว้ตรงกลางนะครับวิธีการนะครับดูจากด้านข้างก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เราก็หายใจเข้านะครับหายใจออกแล้วเราก็ เปิดออกนะครับ ลักษณะนี้นะครับให้ดูทางด้านหน้านะครับ เป็นลักษณะนี้
สำหรับท่านี้ก็เหมือนเดิมนะครับให้เรามาโฟกัสที่บริเวณกลางหลังตรงนี้นะครับตอนที่เราบิดแขนออกมาให้เรารู้สึกเหมือนเรากำลังหนีบปากกาอยู่ที่หลังแบบนี้นะครับ ลองดูครับพี่แบงค์ลองทำสัก2รอบครับ แบบนี้นะครับ อย่างนี้คือถูกต้องนะครับ
เป็นไงครับหมอเฟรม
โดนครับโดนครับ
โดนเลยนะ กล้ามเนื้อมันเล็กมันน้อยเหมือนเดิมนะครับ
โดน
ที่เราไม่ค่อยได้ใช้งานกันนะครับเราก็จะทำทั้งหมดนะครับ10 ทีพร้อมกันนะครับหมอเฟรมมา1นะครับ
อยากจะเน้นย้ำเรื่องของการบริหารบ่อยๆนะครับการบริหารพวกนี้ครับจะเป็นการที่เราใช้กล้ามเนื้อในการสั่งให้สมองของเราจดจำนะครับดังนั้นเองสมองของเราเนี่ยจะเป็นสมองที่ค่อนข้างจำยากนะครับเพราะฉะนั้นอยากให้ฝึกบริหารบ่อยๆนะครับทำเป็นประจำนะครับอย่างน้อยเดือน2เดือนเนี่ยครับสมองของเราจะเริ่มปรับแล้วก็เริ่มจำท่าทางที่ถูกต้องมากขึ้นนะครับ
พยายามตั้งฉากไว้นะครับตั้งฉากไว้อย่าให้มันหล่นลงไปข้างล่างนะครับ ดีครับจะปวดแขนเล็กน้อยด้วยนะครับ
โอ้โหท่านี้ชอบครับชอบชอบครับ
โอ้โดนไหมครับ
ซิป
โอ้โห
โอ้โห
ร้อนเลยนะครับ
สุดยอดครับพี่แบงค์
โอเค
รู้สึกหลังสวยเหมือนพี่แบงค์นะครับ <laughs> ท่าสุดท้ายครับท่าสุดท้ายท่านี้ฟิน
โอ้โห โอเค โอ้โหสำหรับท่านี้นะครับมันดูเหมือนจะง่ายนะเดี๋ยวจะทำให้ดูนะครับวิธีการทำนะครับเราจะหากำแพงนะครับแล้วก็ ยืนชิดเข้าไป ลักษณะนี้นะครับหลังช่วงบนนะครับเราจะชิดนะครับส่วนหลังช่วงล่างมันจะมีช่องเล็กน้อยนะครับมือเราจะสอดผ่านได้นะครับแต่ช่วงบนเนี่ยมันจะชิดติดตัวกำแพงนะครับถัดไปนะครับเราจะยก แขนขึ้นมา ลักษณะนี้ตั้งฉากไว้คอชิดนะครับติดกำแพงไว้หายใจเข้านะครับ หายใจออกแล้วเราจะยกแขนขึ้นนะครับ บางคนเนี่ย พอทำท่านี้ แขนมันจะงอนะครับไม่เป็นไรนะครับทำเท่าที่ทำไหวนะครับ ค่อยๆเหยียดออกไปแต่ต้องระวังอย่าเชิดอกขึ้นมาอย่างนี้นะครับเพื่อช่วยนะหรือยักไหล่ขึ้นอันนี้ไม่เอานะครับวิธีการคือเราจะกดไหล่ลงกดหลังชิดติดกำแพงนะครับ แล้วก็เคลื่อนในทิศทางนี้นะครับตั้งฉากนะ หายใจเข้านะครับเหมือนเดิมหายใจออกเหยียดแขนขึ้นนะครับ ถ้าใครชิดหูไม่ได้ไม่เป็นไรนะครับเฉียงได้นะเฉียงได้นะครับแต่เหมือนเดิมนะครับกดไหล่ลงนะครับ แล้วก็แขนลงมาทำทั้งหมด10 ที
สำหรับท่าพิงกำแพงนะครับเราลองสังเกตที่แผ่นหลังของพี่แบงค์ดูนะครับเราจะได้กล้ามเนื้อครบทุกส่วนที่มีอาการปวดเลยนะครับ ลองดูครับ กล้ามของเราจะถูกบริหารแบบนี้เลยนะครับ อีกทีนึงครับ
โอ้โห
โอเคครับใครที่อยากหลังตรงไม่หลังค่อมนะครับท่านี้ก็จะช่วยได้มากเลยนะครับ
เช่นเคยโอเค <laughs> มาลุยกันนะครับหายใจเข้านะครับหายใจออกเริ่ม โอ้โห <laughs> ตึงมากนะครับ ใครไม่เคยทำลองทำดูนะครับ
สอง
โอเคถ้ารู้สึกว่ามีอาการชาก็ให้หยุดได้นะครับ
สำหรับท่านี้นะครับหลายๆคนอาจจะยกไม่ขึ้นนะครับอาจจะมีอาการเจ็บนะครับอยากให้ค่อยๆฝึกบริหารไปช้าๆนะครับค่อยๆระมัดระวังนะครับถ้าใครที่ติดมากๆหรือเจ็บมากๆอาจจะข้ามไปก่อนก็ได้นะครับแล้วก็ถ้าสมมติบริหารท่าอื่นแล้วแข็งแรงเราค่อยกลับมาทำท่านี้ใหม่ก็ได้นะครับอยากจะให้ทุกคนมีความเชื่อนะครับว่าร่างกายของเราสามารถปรับให้เกิดสมดุลได้นะครับอยู่ที่ความตั้งใจแล้วก็ความมุ่งมั่นของเรานะครับแล้วก็การปรับมันก็ไม่ได้ยากจนเกินไปนะครับก็ค่อยๆทำไปค่อยๆฝึกไปนะครับ
โอ้โห โอ้โหมันไม่ง่ายเหมือนที่คิดนะครับ
9 10
อ้อ
โอเค
โอเค โอ้โห
สุดยอดครับตรงไหมครับ
สุดยอด เยี่ยมแล้ว <laughs>
โอเคครับจบไปแล้วนะครับวันนี้เป็นยังไงบ้างครับ
เย้
เหนื่อยไหมครับนะครับก็วันนี้นะครับจะเป็นการบริหารที่เราอาจจะไม่เคยทำนะครับเป็นท่าง่ายๆก็จริงนะครับแต่ว่าพอเราไม่ได้ใช้กล้ามเนื้อนานๆเนี่ยมันก็จะกลายเป็นเรื่องยากนะครับซึ่งการที่เราทำทุกวันนะครับก็จะช่วยทั้งการปวดคอบ่าไหล่การปวดหัวการปวดตึงกล้ามเนื้อนะครับแล้วก็ทำให้บริหารกล้ามเนื้อได้ออกกำลังกายไปในตัวด้วยนะครับใครที่ทำคลิปวิดีโอนี้แล้วทำได้ทำไม่ได้ดีขึ้นแย่ลงยังไงนะครับสามารถพิมพ์มาในคอมเมนต์ด้านใต้ได้เลยนะครับแล้วก็ถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ช่วยส่งต่อไปหาคนที่เขาต้องการสิ่งนี้ด้วยนะครับแล้วก็สุดท้ายนี้นะครับข่าวดีของพวกเรานะครับพวกเราก็จะมีโปรเจกต์ที่จะทำร่วมกับพี่แบงค์นะครับ
<laughs> ว้าว
ต้องบอกเลยว่าเซอร์ไพรส์แน่นอน
ครับผม
แล้วหวังว่าพวกเราจะสุขภาพดีแล้วก็เติบโตไปด้วยกันนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ เย้บ๊ายบาย